บทที่ 11 ถ้าเรื่องนี้ เมื่อแก้วกลับไปหาคุณคานจะต้องเผชิญกับอะไร ถ้านิยายเรื่องนี้เป็นแนวมาเฟียที่แท้ทรู หลังจากคนของคุณคานตามหาแก้วพบแทบจะในทันที เนื่องจากสัญญาณติดตามตัวในเป้ ทันทีที่ออกจากสถานควบคุมและพักพิงสุนัข เจ้าแก้วถูกจับใส่กระสอบ เอาขึ้นรถตู้สีดำติดฟิล์มกรองแสงมืดทึบ หามกลับไปส่งถึงมือมาเฟียหนุ่มแบบเร็วทันใจ เมื่อฟื้นมาก็เป็นเวลามืดค่ำ พระอาทิตย์ตกเรียบร้อย วูฟแก้วในร่างเด็กหนุ่มเปลือยเปล่า สั่นสะท้านด้วยความกลัว รังสีอำมหิตแผ่มาจากร่างสูงที่ยืนสูบซิก้าคิวบันอยู่ไม่ไกล เสื้อเชิ้ตสีขาวถูกปลดกระดุม เผยกล้ามอกแข็งแกร่ง แขนเสื้อเชิ้ตสีขาวพับขึ้นเกือบถึงข้อศอก ตาคมดุจ้องเด็กหนุ่มผิวขาวจัดบนพื้นที่คว้ากระสอบขึ้นมาปิดบังร่างกาย เธอคิดจะไปไหน เสียงทุ้มกดต่ำ ฉันถามต้องตอบ คานก้าวช้าๆมาหยุดหน้าคนที่เอาแต่ก้มมองพื้น ตอบ มือใหญ่บีบแก้มขาวซีด บังคับให้มองหน้ากัน ริมฝีปากที่เคยอิ่มน้ำยามนี้แห้งแตกจนเห็นเลือดซิบๆ เด็กโง่เอ้ย มือใหญ่สะบัดหน้าคนที่ดื้อเงียบ บรรยากาศระหว่างสองคนตึงเครียด มาเฟียหนุ่มใช้ความเงียบกดดัน แก้วเม้มปากจนเป็นเส้นตรง สูดหายใจลึกอย่างพยายามรวบรวมความกล้า พี่ดอม คุณไม่ได้ทำอะไรเขาใช่ไหม ตาสีดำบรรจุด้วยแรงอารมณ์ คำพูดของแก้วเหมือนไม้ขีดไฟที่จุดมันให้ลุกโชน นี่ไม่ใช่สิ่งที่มาเฟียหนุ่มต้องการฟัง คานคว้าหมับเข้าที่แขนเรียว กระชากร่างเปลือยเปล่าให้ลุกขึ้น ก่อนจะเหวี่ยงโครมลงไปบนโซฟา แก้วนอนนิ่งเพราะความจุก เธอกล้ามากแก้ว โง่แล้วก็กล้ามาก ทำไม ห่วงมันนักหรอ ร่างสูงขยับขึ้นคร่อมทับ กักคนที่เอาแต่หลบสายตากันไว้ในวงแขน พี่ดอมไม่ผิด เป็นแก้วเองที่ ริมฝีปากบางกดจูบ บังคับให้แก้วกลืนคำพูดที่เหลือลงไป คานรวบมือที่มีเล็บยาวๆสองข้างไว้ในมือเดียว แล้วกดไว้เหนือหัวคนที่พยายามดิ้นรน จากนี้อย่างเดียวที่ฉันจะฟังคือเสียงครางของเธอ บทจูบ ขัดขืนขัดขืน เลียหัวนม กัดกัดสั่งสอน มือไม้ลูบเปะปะ เค้นเค้นบีบบีบ ทิ้งรอยไว้แสดงความเป็นเจ้าของ ตบจูบตบจูบ จุก จุกถ้านิยายเรื่องนี้ฟีลกู๊ดโลกสวยที่แท้ทรูคานถอนหายใจอย่างโล่งอก เขามองเจ้าสี่ขาที่นอนหลับไม่รู้อีโหน่อีเหน่อยู่ข้างป้อมยามดีแล้วที่เขาใส่สัญญาณติดตามตัวไว้ในกระเป๋าเป้ถึงตามมาได้ทันท่วงทีก้อนเนื้อในอกของมาเฟียผู้แสนเย็นชาเต้นกระหน่ำคานยอมรับว่าเขากลัวเหลือเกินถ้าเกิดอะไรขึ้นกับแวร์วูฟบางแก้วตัวสำคัญเขาคงอยู่ต่อไปไม่ได้ เรื่องนี้จะโทษดอมก็ไม่ได้เป็นเขาเองที่หึงหวงจนหน้ามืดออกคำสั่งงี่เง่ากลับไปคงต้องฟังคำแนะนำของคนรอบข้างและทำตัวให้สมเหตุสมผลกว่านี้ ไม่สิ เขาจะไม่มีวันปล่อยหนูแก้วให้คลาดสายตาอีกแล้วร่างสูงคุกเข่าลงข้างสุนัขที่กำลังหลับสนิทวงแขนแข็งแกร่งช้อนอุ้มเจ้าฟูนุ่มอย่างเบามือทนุถนอมราวกับสิ่งมีชีวิตในวงแขนเปราะบางดั่งตุ๊กตาแก้วคงทั้งร้อนทั้งเหนื่อยจนหลับไม่รู้เรื่องแบบนี้ กลับบ้านเรากันนะแก้ว แล้วคุณจะตามใจเธอทุกอย่างริมฝีปากบางประทับจูบแผ่วเบาตรงขนนุ่มบนหน้าผากของแวร์วูฟที่ยังหลับสนิท น้ำเด็กหนุ่มครางเสียงแหบในคอแห้งผากค่อยๆจีบคานสอดแขนประคองร่างเพรียวให้ขยับลุกขึ้นแก้วน้ำถูกบรรจงแตะที่ริมฝีปากตาสีดำสนิทมองด้วยความห่วงใยคานรอจนน้ำพร่องไปครึ่งแก้วจึงค่อยปล่อยให้ร่างบางนอนลงอีกครั้ง นิ้วยาวเกลี่ยหยดน้ำที่เหลือบนริมฝีปากสีชมพูจัดน้องน้องตาสีน้ำตาลใสวาวด้วยน้ำตาที่เริ่มเอ่อขึ้นมา หนูแก้วร้องไห้ทำไมคะกลัวคุณโกรธแก้วขดตัวเอาหน้าซุกผ้าห่มคานถอนหายใจเบาๆร่างกำยำเอนตัวลงนอนข้างๆ ดึงเด็กขี้แยเข้ามาแนบอก ปล่อยให้แวร์วูฟตัวดีใช้เสื้อเชิ้ตสีขาวเนื้อดีแทนผ้าเช็ดหน้าคุณเป็นห่วงมากรู้ไหม ถ้าแก้วเป็นอะไรไปคุณคงไม่สามารถให้อภัยตัวเองได้ น้องต่างหากที่ผิดแก้วช้อนสายตาขึ้นมองคนที่ลูบหัวปลอบโยนฉันทำอะไรให้แก้วขัดใจถึงหนีกันไปแบบนั้น บอกฉันสิ ฉันจะปรับปรุงตัว ขอแค่เธออยู่ด้วยกัน เสียงทุ้มเครือนิดๆที่ท้ายประโยคน้องขอโทษน้องขอโทษ น้องจะไม่ไปไหนแล้วน้องจะอยู่กับคุณอยู่กับคุณคานของน้องเด็กหนุ่มพูดรัวเร็วในใจร้อนรนเพราะทำให้คุณเขาเสียใจหูใหญ่สีดำและพวงหางลู่ตกเจ้าแก้วเสียใจ แวร์วูฟเสียการควบคุมตัวเองเพราะคลื่นอารมณ์เข้มข้นจากคนที่กอดเขาไว้แน่นมือขาวประคองใบหน้าหล่อเหลาให้มองกันตาสีดำสนิทที่ดูดุเป็นนิจ ยามนี้ฉายอารมณ์อ่อนไหวแก้วเป็นของคุณร่างเพียวขยับขึ้นประทับริมฝีปากแผ่วเบาคำพูดหรือจะพอที่จะถ่ายทอดความรู้สึกตอนนี้แขนเรียวขาวผ่องเกี่ยวคอคนที่ทำท่าลังเลให้ก้มลงประทับจุมพิษแผ่วเบาเรียวฟันคมๆของแวร์วูฟกัดริมฝีปากล่างเหมือนถามว่าขอรุกรานมากกว่านี้ได้ไหมและแน่นอนว่าคุณคานตอบรับความรู้สึกนั้นไว้ลูบไล้แผ่วเบาแล้วโลมเชื่องช้าสัมผัสหนักๆขบกัดเบาๆเลียปลอบประโลมบนรอยฟันทุกสัมผัสเต็มไปด้วยความเอาใจใส่อบอุ่นอ่อนโยนให้อภัยกันแบบไม่ต้องแก้ตัวรักกันแบบไม่ต้องมีคำอธิบายสวีทหวานแหววต่อเนื่องใจฟูใจฟู ใจเย็นๆเรื่องจริงเป็นแบบนี้ต่างหาก เจ้าบางแก้วมาถึงที่พักก่อนเจ้าของเสียอีกคุณเลขาวางกระเป๋าเป้ไว้ตรงข้างประตูแล้วบอกด้วยน้ำเสียงเป็นการเป็นงานว่าคุณคานติดประชุมสำคัญแต่จะตรงกลับบ้านทันทีที่เสร็จงานในตู้เย็นมีอาหารอุ่นทานได้เลยคนพูดส่ายหน้ากับข้อมูลที่เจ้านายสั่งให้ถ่ายทอดนี่เขากำลังพูดกับหมาไม่ใช่หรือไงแต่เอาเถอะงานคืองานคุณคานสั่งให้พูดก็พูดไปตามบท อ้อ ต้องรีบออกจากห้องก่อนพระอาทิตย์ตกตามคำสั่งด้วย พอแล้ววันนี้กลับห้องไปอาบน้ำนอนด่วน หมาบางแก้วเอาหัวดันประตูห้องตัวเองให้เปิดออกเพ่นแผ่วไปข้างใน อึดใจต่อมาร่างเพรียวของเด็กหนุ่มก็ยืดตัวขึ้นหน้ากระจกสองมือและเท้าเปื้อนคราบดินเนื้อตัวมอมแมมกลิ่นของคอกสุนัขเหม็นติดตัวจนแก้วตัดสินใจเปิดน้ำใส่อ่างเทสบู่กลิ่นลาเวนเดอร์ตีฟองจนหอมกรุ่นแล้วลงไปแช่ถึงร่างกายจะผ่อนคลายแต่ในใจแก้วกังวลมากๆไม่ได้กลัวคุณเขาโกรธหรือลงโทษแต่กลัวดวงจันทร์วันเพ็ญที่แม้จะมองไม่เห็นอานุภาพของมันกำลังส่งผลต่อร่างกายตอนนี้พระจันทร์มีผลต่อน้ำขึ้นน้ำลงฉันใดก็ส่งผลต่อสัญชาตญาณแวร์วูฟฉันนั้น หูไวต่อเสียงได้ยินเสียงเปิดปิดประตูจังหวะการเดินคุ้นเคยเคลื่อนมาหยุดยืนอยู่หน้าห้องเขาแก้วรีบตีน้ำป๋อมแปมใช้เสียงส่งสัญญาณบอกคนที่อีกฟากของประตูว่าเขากำลังอาบน้ำ อย่าเข้ามาเชียวนะ คานมองประตูห้องนอนที่ปิดสนิทใจหนึ่งเขาอยากจะเรียกเด็กหนุ่มออกมาคุยกันให้รู้เรื่องแต่อีกใจบอกให้เขารอรอจนกว่าแก้วจะพร้อมแต่การรอไม่ใช่เรื่องถนัดของคานผ่านไปค่อนคืนเขายังไม่สามารถข่มตาให้หลับ สุดท้ายจึงตัดสินใจไปหาเครื่องดื่มที่ห้องครัว ร่างสูงในชุดเสื้อยืดและกางเกงนอนขายาว หมุนแก้วสีชาในมือ รสขม และความรู้สึกร้อนวาบไหลลงคอ แสงของพระจันทร์ดวงกลมโตฉายผ้าม่านเนื้อบางเข้ามาในห้องกว้าง ตาคมมองไปทางประตูห้องที่ปิดสนิทตั้งแต่เขากลับมา เจ้าเด็กดื้อคงหมดแรงหมดฤทธิ์ถึงไม่ยอมแม้ออกมาทานอาหารเย็น เสียงครางดังมาจากห้องของแก้ว ชายหนุ่มสาวฝีเท้าไปทางต้นเสียงอย่างเงียบเชียบ เสียงต่ำสูงดังเป็นพักๆเหมือนอึดอัด ประกอบกับเสียงผ้าเสียดสีทำให้คานขมวดคิ้วฉับ หรือว่าจะป่วยไข้เป็นอะไรไป แก้ว แก้วเป็นอะไร คุณ น้อง น้อง เสียงของแก้วตะกุกตะกัก ฉันเข้าไปนะ คานตัดสินใจเปิดประตูห้องเข้าไปหลังจากยืนรอพักใหญ่ เจ้าแก้วนอนอยู่บนเตียง ผ้าห่มถูกดึงขึ้นคลุมโปง คนตัวเล็กนอนขดเป็นก้อนอยู่กลางเตียง เสียงครางอึกอักในคอ และการขยับตัวไปมาทำให้คานรีบดึงผ้าออก และนั่งลงที่ขอบเตียงเพื่อดูอาการ คุณ ร่างเพียวยกสองมือขึ้นปิดหน้าปิดตา ผิวขาวละเอียดยามนี้ ซับสีชมพูไปทั่วตัว เพียงปลายนิ้วแกร่งแตะตัว แก้วก็สะดุ้งหนี เธอไม่สบายนี่ คานพยายามปัดมือคนที่เอาแต่ส่ายหน้า เสื้อยืดสีขาวที่แก้วใส่นอนชื้นไปด้วยเหงื่อจนมองแทบทะลุเนื้อผ้า เรียวขาส่วนที่พ้นกางเกงขาสั้นร้อนเผา ป่วยหนักขนาดนี้ทำไมยังดื้อไม่บอกกัน ชายหนุ่มตำหนิในใจ คุณ ออกไป เสียงแก้วขาดเป็นห่วงๆเพราะแรงหายใจ อย่าดื้อนะแก้ว ป่วยขนาดนี้แล้วแท้ๆคานดุ ออกไป ให้ฉันดูแลเธอก่อน น้อง น้อง แก้วเริ่มสะอื้น หน้าแดงจัดส่ายไปมาเพื่อปฏิเสธ ฉันจะตามหมอ เธอ ไม่ทันได้พูดจบประโยค ร่างเพรียวก็โถมเข้าใส่กระทันหันจนคานล้มลงบนเตียง ตาสีน้ำตาลใสรื้นน้ำ ริมฝีปากอิ่มแดงจัดเผยอเพื่อหอบอากาศเข้าปอด เคี้ยวคมแบบหมาป่าสีซี่เห็นชัดอยู่ในปาก วินาทีถัดมา หูแหลมฟูเด้งผึงผ่านผมสีดำสนิท พวงหางยาวใหญ่ดันขอบกางเกงยางยืดออกมาส่ายสะบัด แก้ว เธอจะกลายร่างจับฉันกินหรอ คานตั้งสติ ตาคมมองหาทางหนีที่ไล่และอาวุธ เฮ้อ แก้วบิดตัวด้วยความทรมาน ร่างกายร้อนจัด ความคิดควบคุมอย่างมนุษย์พร่าเลือน ในขณะที่สัญชาตญาณแวร์วูฟเข้าครอบงำ เจ้าแก้วออกแรง จมูกร้อนเผาฝังลงตรงซอกคอ สะโพกกลมกดตัวลงบนหน้าขาของเขา ทำเอาคนที่คิดจะฟาดแวร์วูฟให้สลบชะงักกึก อวัยวะกลางตัวแข็งเป็นลำอยู่ใต้กางเกงเนื้อนิ่ม น้องเป็น เธอเป็นคานขมวดคิ้ว เป็นสัตว์ เธอเป็นครึ่งคนครึ่งสัตว์ฉันรู้แล้ว น้องติดสัตว์ แก้วร้องในคอ ตาคมดุเบิกกว้าง คานเพิ่งอ่านไปเมื่อวานเรื่องการเป็นสัตว์ของหมาตัวผู้ ซึ่งมักทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของพฤติกรรม เช่นก้าวร้าว ดื้อไม่เชื่อฟัง เนื่องจากมีความต้องการสูง ท่อนเอ็นที่กดไถไปมากับหน้าขาตอนนี้เป็นหลักฐานชั้นเยี่ยม ตามตำรา ความต้องการทางเพศมาจากการได้กลิ่นฟีโรโมนจากตัวเมีย แล้วนี่ไปได้กลิ่นตัวเมียจากไหน แวร์วูฟตัวบางแต่เรี่ยวแรงกลับมากอย่างไม่น่าเชื่อ แก้วสูดกลิ่นหอมหวนจากซอกคอหนา มือเล็กที่ยามนี้มีกรงเล็บแหลม พยายามกดข้อมือของคนที่พยายามผลักตัวเขาออก สะโพกกลมขยับหนักๆเข้าใส่ คานมองท่าทางที่แสดงความต้องการอย่างชัดเจน อย่าบอกนะว่า แก้วเห็นเขาเป็นตัวเมีย